โหยัดไม้เหรอเพื่อน เอาจริงดิ
จานมีดีลีนเหรอทำไมเดี๋ยวนี้มันแบบระยะมันแบบใกล้จังวะ จานให้บังไหม จานบนไหนอะ เจอแล้ว เหี้ยเต็มเลยเอ้ยมันเปลี่ยนเป้าอ่ะจาน จานเล่นอยู่ในบ้านใหญ่เหรอ
บ้านใหญ่ ผมไปอย่างเดียวกับไม้อะไม่สนใจ
โอเค เอ้ยมุดไปแล้ว
ผมมาก็โดนตันไปดิ โหโดนต้นไม้ โอ้โหย
หิวหิวหิว อ้าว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 
<laughs>
เอามุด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  เออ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  เออเออเล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้น
เล่นลิ้นเล่นลิ้น
มีอ้อมีล้อขอบ
โอ้ จาน
ครับ
ไอ้ถามจริงจังนะ
อืม
จานเคยเห็นคลิปไอ้ ที่เวลาคนแก่เขาเดินขายของมา
ขายอะไรอ่ะ
แบบตามขายแบบ อม
ขายหาบเล่เหรอ
ใช่หาบเล่แบบตามแบบเนี้ย
เคยครับ
อืมแล้ว
ผมซื้อประจำเลยถ้าคนแก่
ใช่
เวลาไปร้านเหล้า
อ่าแล้วทีนี้จานคิดว่าไอ้พวกลูกหลานมันอยู่ไหนวะทำไมไม่เลี้ยงดูวะ
เด็กเหี้ยไง
อืม แต่พ่อแม่ทิ้งงี้วะ
นั่นเป็นคำถามที่ผมถามตลอด
เออแบบ ผมเห็นหลายนะแบบทางโซเชียลบ้างเห็นนี่บ้าง ของจริงก็เห็นนะ
อืม เจอประจำเลย
แต่ผมชอบยายอันนั้นยายที่อยู่ชลบุรีอะพี่ แกขายไก่ย่างส้มตำอะบางวันขายได้สองตัว กลับ
ผมเจอผมซื้อตลอดผมสงสาร
ใช่
ไม่กินผมก็ซื้อทิ้งไว้
ถ้าเด็กน้อยก็มีคนพามาอย่างเงี้ย แต่คนแก่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นพวก แกมาเองหรือเปล่า
นั่นเลย
ทำได้ไงวะ
หมายถึงลูกหลานมันอะทำได้ไงวะ
เออทำได้ไงวะ
ไอเด็กเหี้ย เอาโหแล้วกูเผลอใช้สปรินต์ไปแล้ว
ตรงอะไร
ปั่นอยู่เนินปั่นอยู่เนินบ้านเล็กเหมือนกันใครวะ
เนินสง่า
จะ
ราศี ตัวละจัน
ไม่เจอผมปั่น ตอนนี้เราทุกคนปั่นกันหมดเลย
ตัวไอ้กับดักเดอะแฮกเดอะแฮกผีปอบ
แฮกเหรอมันเกิดไหนจานผมจะได้ไม่เล่นตรงนั้น
ผีปอบใช่ มันเกิด มันเกิดตรงหอถ่านหินอะ ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหม
ใช่เหรอจานไม่ใช่มันคือ The Hack นะอ๋อ The Hack ถูกต้องแล้ว
เดอะแฮกเดอะแฮก
อ๋อ No Tapper ไอ้เหี้ยเจอเพื่อนไอ้สัตว์ แล้วเพื่อนก็ลากมาหากู
เพื่อนจีนสองคนเลย
ล้อมเครื่องเพื่อน เอ้าใครเหยียบ
ต้องมาไล่ผลนะเนี่ย
ไล่เตะเหรอ
ปั่นสามเลยโห ผีมีร้องไห้แน่นอนอะถ้าโดนอะ
ผมปั่นกับเพื่อนอยู่ข้างบ้านเล็ก
อ๋อสมาสองเครื่อง
แต่ว่าเครื่องผมก็ได้เยอะอยู่นะเมื่อกี้เดี๋ยวมาปั่นอันนี้กัน อ้าว
โดนจกเหรอ
โจ๊กตู่โจ๊กตู่ เพื่อนตามมาเครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วเหมือนกัน
ไม่มีเสาขาวอะ
ไม่มี
ได้ไปเครื่องติด
ผมปั่นในเครื่องหนึ่ง50 60โอ้ได้ผมเครื่องผมได้เนี่ยผีร้องไห้ใครดู
โอ้ผีร้องไห้เลย ไม่เล่นแล้วผีบอก
มันไปเซตนานอ่ะต้น <laughs> ตอนเริ่มเกมอ่ะมันไปเซตฝั่งจานอ่ะ
ใช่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 
ใช่ปะ
โอ้โหวับมา โอ้ยเนอะตกใจหมด
เพื่อนไม่เข้าวะเฮ้ยย่อไหม
มาจริงไหมเนี่ย
เพื่อนมันไม่ย่องอยู่แถวผมเนี่ยมันปั่นก็ไม่ปั่นมาย่องอยู่นั่นน่ะ
กลัวผีเหรอ
ตกเฟสเอานะ
ช่วยอยู่เลย
โอเค
กลับนะ
มุดกลับไปเหรอ
ไม่กลับไม่กลับละ
โอเคจานโอเคจาน ผมปั่นอยู่ซ้ายบน แถวเครื่องที่จานติดไว้
โอ้โหแม่งเอ้ยกับดักบ้านใหญ่เต็มเลย
บ้านใหญ่เยอะผมว่า
ใช่ใช่ต้องถอยเลย
เกิดตรงนั้นอ่ะใช่
ไม่ทันอาจารย์ ทำอันเล็กนะ
โอเคโอเค เอาไปหนึ่งเครื่อง จัดให้ ไว้รอช่วยจานเดี๋ยวจานให้ปังไหม จานบนไหนอ่ะ ผมเจอแล้ว อ่าเฮียเต็มเลยเอ้ยมันเปลี่ยนเป้าอ่ะจาน
เปลี่ยนต้องเปลี่ยนแล้วเจอ
มันเปลี่ยนเป้าอ่ะ
ใครเจอของจริงก็ต้องเปลี่ยนแล้ว
เอาขีดเฉยเลย กูแย่ โอ้ยเฮียไม่ขีดตรงนี้ เฮ้ยจานมันเห็นจานเหรอเห็นนั่นแหละ
กำ
เอาไม้เลย
ไม่ทัน
กูทำไมเดี๋ยวนี้มันแบบระยะมันแบบใกล้จังวะ
ก็ยังว่าอยู่จาน
แต่ว่า แบบห่างมากอ่ะแม่งยังติด จานมันขีดอ่ะต้องฉีกไปเลยเออ เฮ้ยเพื่อนปั่นอะไรสองคนมาดึงคนนึง
โอ้โห โดน
เออเพื่อน
ล้มไม้แต่เพื่อนอยู่ไกล
ผมก็อยู่ไม้เหมือนกัน อีกคนนึงมันต้องมาได้แล้วมึงต้องมาได้แล้วเพื่อน โอ้เสานี่เหรอ โอ้ยแม่งเอาเสร็จเลย
โอ้โห เพิ่งได้แขนเอง สงสารพี่อยู่
เยี่ยนี่อุ้มเลย ไอ้มุดไปแล้ว
มุดมาก็โดนตันไปดิ โอ้ยัดไม้เหรอเพื่อน เอาจริงดิ
จานเป็นดีลีนเหรอ
ไม่มีดิ้นหกไม่มีทุกอย่างอาจารย์ ประตูฝั่งไหนจานประตู
จานประตูอยู่ขวาบ้านเล็ก
โอเค
ตรงมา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 
เข้ามาเล็กก่อน
โอเคโอเคโอเค
โหโดนต้นไม้ โอ้โห
หิวหิวหิวเพื่อน บ้านเล็กห้องวีไหมจาน
ไอ้ห้องวี
ไม่วีเหรอ
คิดว่าไอ้ห้องวีนะ ตันหน้าอย่างเดียวอะ ไม่วีอาจารย์
อืมฮึ มีเจ้าเสาเลยเหรอ
มันขีดนะ
ได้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 
ผมช่วยขีด ตันหน้าโคตรมันอะเกมนี้ โซนแถวผมนี่แหละ
เฝ้าเลยเหรอ
โซนใช่ใช่ ลองอันนึงจ้ะอันนึงอันนึง
ไอ้เฮียเอ้ยแม่งมาโคตรเร็ว อ้าวช้าไปเพื่อนจานบังผมที บโลทามจานหมดยัง ที่ดักหน้าจาน
กำครับผม ล้มไม้
เชยเอ้ยตามผม อีกฝั่งหนึ่งอยู่ไหนวะ ไปฝั่งหนึ่งอาจารย์ผมว่า
โอเค
ฝั่งหนึ่งตรงนู้นนู่น
ตีเพื่อนเราอยู่ ทัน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 
หวังว่ามันคงไม่ขี่ไปแถวนี้นะ
ทันอยู่
โอเคทันจานสวยไม่หิวก่อนเดี๋ยว
<laughs> เอาแต้ม
ชิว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 
โดนตันทุกอันเหรอตัวนี้ ตันหน้าเขาให้อ่ะ
ยัดไม้เหรอ
อ่าใช่ยัดไม้ด้วย ทั้งไฟฉายมันเกือบหมดแล้วเนี่ย
ผมเอาสัตว์เอาหลอดแดงมาไม่ได้ใช้เลย อ้าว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 
<laughs>
อ่ะมุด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  เออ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  เออเออเล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้น
เล่นลิ้นเล่นลิ้น
มีอ้อมีล้อขอบ
โอ้ เล่นลิ้นไก่ซะแล้วลูกพี่เรา